ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยโตไปเนี่ยไม่เจริญ มันมีหลายอย่างที่มองไม่เห็นผ่านพฤติกรรมของลูกเนาะเช่นการไม่รับผิดชอบหรือการไม่เชื่อฟังเนี่ยอย่างที่พี่คิงบอกเลยทำให้เห็นว่ามันมีสิ่งที่มันซ่อนอยู่เช่นความรู้สึกข้างในความคิดที่อยู่ในหัวของเขาณตอนนั้นเนาะซึ่งมันก็อาจจะบอกไม่ได้เพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้แบบไปสัมผัสกับความคิดแล้วก็ความรู้สึกนั้นจริงๆเนาะในพฤติกรรมเหล่านี้มันอาจจะมีคำพูดหนึ่งที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยโตไปเนี่ยไม่เจริญไม่เชื่อฟังพ่อแม่หรือว่าขาดความรับผิดชอบอย่างเงี้ยโตไปจะเอาอะไรกินซึ่งเป็นคำที่แบบเราเคยได้ยินมาอยู่แล้วเนาะจริงๆแล้วสิ่งที่ถ่ายทอดออกมาจากคำพูดเหล่านี้ส่วนใหญ่มันเป็นคำพูดที่เป็นเชิงลบเนาะกระทบกับเซลล์ของลูกทำให้ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองหรือว่าลดทอนการเป็นตัวเองลงเห็นว่าในคำสั่งของผู้ปกครองเนี่ยก็อาจจะต้องมาอันดับหนึ่งแต่แท้จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่อยู่กับตัวเองหรือลูกที่มีจริงเนี่ยก็อาจจะต้องแบบมาจากตัวเขาเองเหมือนกันอาจจะมองเป็นสองมุมว่าถ้าเป็นในมุมของตัวตนของเด็กที่กำลังค้นหาตัวเองแล้วเขากำลังที่จะแบบว่าขวนขวายในการแก้ปัญหาหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเอาตัวรอดของเขาเองเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งทำให้เกิดเนาะการไม่เชื่อฟังหรืออาจจะทำให้เกิดการขาดรับผิดชอบแต่ในมุมของเขาเองนั่นคือสิ่งที่เขาสามารถแสดงออกแล้วก็ทำมันอย่างได้เต็มที่แล้วเหมือนกันอีกมุมหนึ่งก็คือในมุมของคุณพ่อคุณแม่เองเราเชื่อว่าเรารักลูกคุณพ่อคุณแม่ทุกคนรักลูกมากมีความคาดหวังที่อยากจะให้ลูกได้ดีอยากจะให้ลูกโตไปเนี่ยเอาตัวรอดได้ในวันหนึ่งที่เราไม่อยู่เนี่ยแต่ในเรื่องของการสื่อสารออกมาหรือการถ่ายทอดตรงนั้นออกมาเนี่ยบางครั้งเราจะเห็นเนาะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับเจตนาสิ่งหนึ่งที่อยากจะเริ่มเลยคือว่าเราต้องมาเริ่มก่อนว่าไอ้การไม่เชื่อฟังพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยความรับผิดชอบหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่ขาดวินัยอย่างที่พี่คิงบอกมันอาจจะต้องเริ่มจากการ
อืม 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 อืมอืม อืม อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม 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 อืม
ขยายความมันก่อนทำความเข้าใจมันก่อนว่าพฤติกรรมก้อนนี้คืออะไรการแสดงออกแบบไหนล่ะที่บอกไม่เชื่อฟัง
อืมอืม